คุณรู้ไหมว่าวิกฤตโลกร้อนกำลังรุกคืบเข้ามาใกล้เรามากขึ้นทุกวัน และประเทศไทยกำลังจะก้าวขึ้นเป็นผู้นำในการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยแผนยุทธศาสตร์ใหม่ที่ท้าทาย ใช่แล้วไทยกำลังเตรียมประกาศแผนลดโลกร้อนเวอร์ชันอัปเกรด NDC 3.0 บนเวทีใหญ่ระดับโลกอย่างการประชุม COP30 ที่บราซิล ซึ่งจะทำให้ทุกคนต้องหันมองและชื่นชมความมุ่งมั่นของเรา ลองนึกภาพดูสิผู้นำจากทั่วทุกมุมโลกกำลังรวมพลังกันเพื่อแก้ปัญหาสภาพอากาศที่รุนแรงขึ้น เรื่อยๆ ในการประชุมสมัชชาภาวะโลกร้อนแห่งสหประชาชาติครั้งที่ 30 COP30 ซึ่งจะจัดขึ้นที่บราซิลในเดือนพฤศจิกายนนี้ประเทศไทยของเราก็ไม่ยอมน้อยหน้าเรากำลังเตรียมตัวเข้าร่วมอย่างเต็มสูบพร้อมนำเสนอแผนรับมือโลกร้อนรุ่นใหม่ ที่ทะเยอทะยานยิ่งกว่าเดิม โดยเฉพาะการเร่งรัดเป้าหมายให้บรรลุการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ Net Zero ซึ่งหมายถึงการทำให้ปริมาณก๊าซที่ปล่อยออกมามีการดูดซับกลับคืนสมดุลกันพอดีโดยเลื่อนเวลาจากปี 2065 มาสู่ปี 2050 ล่วงหน้า 15 ปีเต็ม นี่คือสัญญาณชัดเจนว่าไทยจริงจังแค่ไหน ในการก้าวสู่สังคมที่ใช้คาร์บอนต่ำ และยกระดับบทบาทของตัวเองให้เด่นชัดยิ่งขึ้นในเวทีระหว่างประเทศ ดร.พิรุณ ไสยสิทธิ์ภาอธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม หรือที่เรารู้จักในชื่อกรมลดโลกร้อน ได้ให้สัมภาษณ์กับกรุงเทพธุรกิจอย่างน่าประทับใจโดยบอกว่าประเทศไทย เตรียมพร้อมทุกด้านเพื่อเข้าร่วม COP30 ครั้งนี้ และวาระหลักคือการเปิดตัวเป้าหมายลดก๊าซเรือนกระจกเวอร์ชัน NDC 3.0 สำหรับปี 2035 ซึ่งเป็นก้าวย่างสำคัญที่สะท้อนถึงความตั้งใจจริงของชาติ ในการรับมือกับวิกฤตสภาพอากาศที่กำลังคุกคามชีวิตเราทุกคนสำหรับมือใหม่ ที่อาจสงสัย NDC ย่อมาจาก Nationally Determined Contributions ซึ่งคือคำมั่นสัญญาที่แต่ละประเทศตั้งใจจะทำเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามกรอบของอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ในการประชุม COP30 นี้เราจะประกาศเป้าหมายสำหรับปี 2035 ซึ่งตรงกับมติของการประชุม COP และเป็นไปตามกำหนดเวลาที่ทุกประเทศต้องยื่นแผนใหม่ ให้สหประชาชาติ แผนนี้จะช่วยเปลี่ยนทิศทางของประเทศไทยให้มุ่งตรงสู่ Net Zero ในปี 2050 โดยเร่งจากแผนเดิมที่ตั้งไว้ปี 2065 ถึง 15 ปี ดร.พิรุณอธิบายไว้อย่างชัดเจน เพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่าทำไมการเร่งรัดนี้ถึงสำคัญมาก แต่มาดูตัวเลขหลักกันดีกว่า เป้าหมายลดก๊าซเรือนกระจก 109.2 ล้านตัน เป้าหมายปี 2035 ของเราคือการลดก๊าซเรือนกระจกแบบสมบูรณ์จริงๆ Absolute Emission Reduction โดยเปรียบเทียบกับปีฐาน 2019 ซึ่งตอนนั้นไทยปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาทั้งหมด 379 ล้านตัน ดังนั้นเราตั้งใจลดลงอีก 109.2 ล้านตัน เพื่อให้โลกของเราสะอาดขึ้นลองคิดดูสิถ้าไม่ทำแบบนี้ปัญหาน้ำท่วมภัยแล้งหรืออากาศร้อนอบอ้าวจะยิ่งแย่ลงแค่ไหน โดยเราจะโฟกัสหลักที่ภาคส่วนสำคัญๆ เช่นพลังงานที่เราพึ่งพาน้ำมัน และถ่านหินมากเกินไปคมนาคมขนส่งที่รถยนต์และเครื่องบินปล่อยก๊าซมหาศาลอุตสาหกรรมที่ผลิตสินค้าต่างๆเกษตรกรรมที่ นาเกี่ยวข้องกับปุ๋ยและการเลี้ยงสัตว์และของเสียจากขยะที่เราทิ้งไม่ถูกวิธี ในแผน NDC 3.0 นี้เราได้วางแผนการลงทุนทางการเงิน Financial Investment Plan สำหรับปี 2035 ไว้เรียบร้อย โดยต้องการเงินราว 7,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อช่วยลดคาร์บอนอีก 32.8 ล้านตัน ซึ่งคิดเป็น 30% ของเป้าหมายทั้งหมด นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการลงทุนในเทคโนโลยีสะอาด เช่นพลังงานหมุนเวียนหรือรถไฟฟ้าจะช่วยเราบรรลุเป้าหมายได้อย่างไร สำหรับการลด 109.2 ล้านตันนี้เราแบ่งการดำเนินงานออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆ 70% จะใช้ศักยภาพภายในประเทศเอง เช่น การปรับปรุงโรงงาน หรือส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนและอีก 30% จะขอความช่วยเหลือจากนานาชาติผ่านกลไกของอนุสัญญาเช่นเงินช่วยเหลือเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำการลงทุนจากต่างชาติ หรือการค้ำประกันความเสี่ยง ซึ่งช่วยให้ประเทศกำลังพัฒนาอย่างไทย ไม่ต้องแบกภาระคนเดียว นอกจากนี้ไทยยังวางแผนเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกจากป่าไม้ไม่ว่าจะเป็นป่าธรรมชาติ ที่อุดมสมบูรณ์หรือป่าเศรษฐกิจอย่างป่ายางและป่าปาล์มโดยตั้งเป้าเพิ่มจากตัวเลขปัจจุบัน 107 ล้านตัน เป็น 118 ล้านตัน เมื่อรวมการลด 109.2 ล้านตัน กับการดูดซับที่เพิ่มขึ้นนี้จะทำให้การปล่อยก๊าซสุทธิ Net Emission ในปี 2035 อยู่ที่ 152 ล้านตัน ซึ่งเป็นเส้นทางที่ตรงสู่ Net Zero ปี 2050 อย่างแท้จริง ลองนึกถึงประโยชน์ที่เราจะได้เช่นอากาศบริสุทธิ์ขึ้นสัตว์ป่าได้อยู่อาศัย และเศรษฐกิจที่ยั่งยืนยาวนาน และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่พลาดไป ความร่วมมือระหว่างประเทศภายใต้มาตรา 6.2 ของความตกลงปารีส Paris Agreement ไทยจะนำความก้าวหน้าด้านนี้ไปโชว์ใน COP30 ด้วย ซึ่งเกี่ยวกับการลดก๊าซเรือนกระจก และการซื้อขายคาร์บอนเครดิตข้ามพรมแดนโดยเราทำข้อตกลงกับหลายประเทศแล้ว เช่น สวิตเซอร์แลนด์และญี่ปุ่น ผ่านกลไก JCM หรือ Joint Crediting Mechanism ที่ช่วยให้แบ่งปันเทคโนโลยีลดคาร์บอน และล่าสุดคือสิงคโปร์ซึ่งเราจะประกาศเปิดตัวโครงการร่วมอย่างเป็นทางการใน COP30 โครงการนำร่องที่กำลังคุยกันอยู่เช่น การฟื้นฟูป่าชายเลนที่ช่วยดูดคาร์บอนและป้องกันน้ำท่วม หรือการจัดการขยะอาหารที่ลดการปล่อยมีเทนจากหลุมฝังกลบสิ่งที่น่าภูมิใจไทย ไทยเป็นประเทศแรกในโลกที่ถ่ายโอนคาร์บอนเครดิตจริงภายใต้มาตรา 6.2 โดยมีตัวอย่างสำเร็จคือโครงการรถเมล์ไฟฟ้าไทย สมายบัส ในกรุงเทพที่ลดการปล่อยก๊าซจากขนส่งสาธารณะได้จริง แต่ที่นี่แหละที่อาจจุดประกายความถกเถียง การเร่ง Net Zero ถึงปี 2050 จะทำได้จริงหรือไม่ในเมื่ออุตสาหกรรมและเกษตรของเรายังพึ่งพาคาร์บอนสูง บางคนอาจมองว่ามันทะเยอทะยานเกินไปและอาจกระทบเศรษฐกิจแต่บางฝ่ายก็เชื่อว่ามันคือโอกาสทองในการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจสีเขียวคุณคิดเห็นอย่างไร การพึ่งพาความช่วยเหลือจากต่างชาตินี้จะช่วยไทยได้จริงหรือเราควรพึ่งตัวเองให้มากกว่านี้ มาแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะเราอยากฟังมุมมองจากทุกคน เพื่อให้การต่อสู้กับโลกร้อนนี้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น